โทรทัศน์รวมใจเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย เสนอ
พอละ
โอ้ยคืนหอดบ้านเนาะ <laughs> สวัสดีครับพบกับพวกเราในรายการบ่ายซ่าฮาเฮ
เป็นประจำนะครับพบกับผมหยองลูกหยีนะฮะจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีครับ
แล้วก็ผมเชษฐ์เชิญยิ้มนะครับเจอก็ต้องเตือนประจำว่าชมได้สี่ช่องทาง
ครับ
ถ้าเป็นจานดำนี่พอใจชาแนลนะครับเบาใจทีวีเพลินใจทีวีแต่ถ้าเป็นจานส้มก็เย็นใจทีวีนะครับ
ครับ
ถ้าขับรถอยู่ไม่ได้อยู่บ้านห่างทีวีจะดูทางออนไลน์ทางโทรศัพท์ก็เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พอใจชาแนล ดอท คอม นะครับ
นั่นไงนะฮะ บอกซ้ำย้ำเตือนนะครับแหมก็ถ้าจะ เล่นเกมกับพวกเราก็ศูนย์สองอย่างเดียวถ้าจะสั่งผลิตภัณฑ์เอนไซม์เจนี่ฟู้ดก็
ครับ
เบอร์ในช่วงเวลาของพวกเรานะครับ
ทีมงานพี่หยองนี่ไปส่งถึงบ้านเลย
ส่งถึงว่าจะส่งถึงบ้านอุดหนุนพวกเราอุดหนุนพวกเรา
อุดหนุนพวกเรายายผมไม่ส่งก็โทรมาได้แต่ผมไม่ส่งให้นะครับ
นะได้กล่องละทุกคนได้กล่องละสองร้อยแน่นอน
<laughs> แล้วเบอร์ส่วนตัวเบอร์อะไรเขาสอบถาม
ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์สองสองสี่ห้าสี่ห้า
แน่เราอยากเห็นคนไทยมีสุขภาพดีหันมาดื่มเจนิฟูดกันนะครับ
ครับ
อ่ะรายการของเราต้องหาอย่างเดียวนะครับช่วงแรกช่วงแก๊กซ่าฮาเฮ
ไป
ช่วงกักซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
เอาก่อนมา
อ่า เอาละครับช่วงนี้เคยเห็นผีหลอกไหม
ผีหลอก
ผีหลอกเป็นประจำแต่นี่ผมนี่แม่ค้าหลอก
แม่ค้าหลอกอ้าว
แม่ค้าหลอกผมมาสิ
ยังไงวะ
เดี๋ยวไปดูว่าเขาหลอกยังไง
แม่ค้าหลอก
แตงโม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 รสโตรสหวานรักประทานถูกอกถูกใจ
นี่พระคุณเอ้ยไปอยู่วงจินตราไหมจะฝากให้
ฮะ ไม่ได้ไปชอบเพลงจินตลาอะไรเขาหรอก
แล้วไปร้องเพลงแตงโมไหม
พูดถึงแตงโมโดนไม่ค้าแตงโมเขาหลอกอะสิ
แม่ค้าแตงโมเป็นผี
ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ได้เป็นผี
แล้วมาหลอกได้ไง
คือไอ้เราก็เห็นอากาศมันร้อนแตงโมแถวนครชัยศรีไง
อ๋อ
ขับรถไปก็เออจอดปุ๊บเออก็ไปเคาะแตงโมอ่ะป๊อกป๊อกป๊อกแม่ค้าบอกไอ้หนุ่มไม่ต้องเคาะหรอกแดงทุกลูก
ฮะ ฮะ อ๋อนึกว่าไม่ต้องเคาะหรอกข้างในไม่มีคนอยู่
ไม่ใช่ห้องเช่า
อะไร
เออไอ้เราบอกป้าผ่าให้ดูได้ไหมป้าบอกเอ็งไม่ต้องผ่าเลยไอ้หนุ่มแดงทุกลูก
โอ้รับประกันเลย
รับประกันเลย
แล้วทำไงทีนี้
ก็เลยซื้อมาลูกหนึ่ง
อือฮึ
ใส่ถุงไปเดินข้ามถนน
อ่าฮะ
ถุงขาดอะสิ
เป็นไง
แตงโมหล่นปุ๊บโอ้โหแตงโมนี่ขาวเลยไม่แดงเลยคุณ
ว้าย
ไอเราก็เอาละเดี๋ยวไปต่อว่าแม่ค้าถือแตงโมไปให้ดูด้วย
หลอกแล้วนี่นา
หลอกเราเนี่ย
อ้า
บอกป้าไหนบอกแดงทุกลูกไง
ฮะ
ป้าก็บอกอ่ะแตงโมมันหล่นพื้น
เออ
มันตกกระจายมั้ง
เออ
สีมันเลยซีด
สีมันเลย เออเออมันเกี่ยวอะไรกันน่ะ
แล้วก็บอกอ่ะคนตกใจยังหน้าซีด
เออ
ดูที่โดนหลอกมาโถ
เออ
โดนหลอกเลยผมยี่สิบบาทลูกหนึ่ง
มันเขาไม่หลอกเขาก็พูดถูกละแตงโมมันตกใจคนตกใจยังหน้าซีดเลยแตงโมตกใจก็ต้องซีดเหมือนกันดิ <laughs> เดี๋ยวไปดูของผมนี่แก๊กนี้เขาบอกวิธีทำให้เมียเลิกบ่น
ไม่ยากครับเพราะเทปปิดปากเลย
ไม่ได้ไปดูนี่เขาทำมีมีวิธีมีวิธี
โอ้วิธีไหม
เออไปดูวิธีนี้
อ่ะไปดู
เอา วันนี้อารมณ์ดีจังเลยนะพ่อคุณ
มีเมียดีไงรักเมียเนี่ยถึงได้อารมณ์ดี
เฮ้ยเมียมารักกันยังไงคนอย่างคุณโอ้โหเที่ยวก็เก่งกินเหล้าก็เก่งเออ
ก่อนจะรักขนาดนี้และตามใจขนาดนี้มันมีที่มา
เออเออมันเป็นยังไงแนะนำหน่อยแนะนำหน่อย
เมื่อก่อนเมียบ่นนะดิ
บ่นเรื่องอะไร
ชอบดื่มเหล้าชอบสูบบุหรี่
เออ
ชอบเที่ยวผู้หญิง
อุ้ยหลายอย่างเลย
เมียเครียดถึงขนาดจะขอหย่าขอเลิกกับเราเลย
โอ้โห
โอ้โหเรานี่เครียดมึนตึ๊บตึ๊บตึ๊บเลยเดินโมโหออกจากบ้าน
อืมอืม
ไปเจอขอทาน
โอ้
นั่งขอทานอยู่ เราก็เลยประชดเมีย
ทำไง
ชวนขอทานเลยบอกไอ้น้องไปกินเหล้ากับพี่เดี๋ยวพี่เลี้ยงไง
เออ
ขอทานตอบมาน่าสงสาร
ว่าไง
บอกผมดื่มเหล้าไม่เป็นครับ
อืมโอ
แล้วก็บอก
้
อ่ะถ้าเอาบุหรี่ไปสูบแก้เครียด
มันว่าไง
บอกผมก็ไม่สูบบุหรี่ครับ
โอ้
ไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่
เออ
เที่ยวผู้หญิงไหมพี่เลี้ยงเอง
เออมันไปไหมไปไหม
ขอทานนี่ปฏิเสธหนักเลยไม่ได้ครับผมไม่เที่ยวผู้หญิงครับมันผิดศีล
โอ้โห
เฮ้ยไม่ดื่มเหล้า ไม่สูบบุหรี่ไม่เที่ยวผู้หญิง
เออ
ไอ้น้องงั้นพี่ให้ห้าร้อย
เอาให้มันทำไมอ่ะ
ชวนขอทานไปบ้านหน่อย
เอ้านี่ชวนมาทำไมที่บ้านน่ะ
ไปถึงก็แนะนำให้รู้จักกับเมียเลย
เออเออ
เออนี่น้องเมียพี่ไอ้นายก็หวัดดี
เออ เออ
บอกน้องนี่รู้ไหมผู้ชายคนนี้เขาไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่เที่ยวผู้หญิงเลยดีไหมจ๊ะที่รัก
แล้วเมียว่าไง
เมียบอกดีอยากให้พี่เป็นอย่างนั้นจังเลย
เออเออ
เออแล้วเมียก็ถามต่อว่าพี่นี่เขาเป็นใคร เราก็เลยบอกว่าเขาเป็นขอทาน
อืม แล้วเมียว่าไงอ่ะ
ต่อไปนี้ขอให้พี่ดื่มเหล้าสูบบุหรี่เที่ยวผู้หญิงด้วยค่ะยกเว้นอย่าไปขอทานใคร
เออดีเว้ยฉลาดด้วยว่ะเออ
รอดตัวทุกวันนี้เที่ยวได้
สบายเลย
สบาย
ถึงไม่อยากให้ขอทาน
นั่นไง
ดูปัญหาของผมเนี่ย
ปัญหาอะไรอีกอ่ะ
โอ้ปัญหาเกี่ยวครอบครัวเกี่ยวกับพ่อกับแม่กับลูกมันมีอยู่แล้วพี่
อืม
เดี๋ยวไปดูมันเกิดปัญหาอะไรขึ้นครับ
อืม
ตาย
ว่า
ที่บ้านนี่นอนแยกห้องหรือว่านอนรวมกันเลย
นอนรวมกันหมดเลย
ปุยเป็นเข่งปลาทูเลยดิ
ก็แอร์ตัวเดียว มาเปิดนอนห้องเดียวกันมาประหยัดไฟ
อย่างนี้เขาเรียกกันนอนแอร์
อ่า
นอนแอร์อัดกันห้องเดียวกันเลย
นอนเปิดแอร์
ระวังเกิดปัญหานะนอนห้องเดียวกันแล้วยิ่งมีลูกมีเต้าแล้วปัญหาเกิดได้
เกิดยังไงปัญหา
ก็เหมือนคนข้างห้องเราเนี่ย
เป็นไง
เช่าห้องอยู่ห้องหนึ่ง
เออ
มีลูกสองคน ก็นอนรวมกันเลย สี่คนเลยพ่อแม่แล้วก็ลูกสอง
โอ้
แล้วผัวเมียนอนด้วยกันเนี่ยแม่พอได้กลิ่นแป้งได้อะไรมันก็ต้องมีอารมณ์กันบ้าง
อันแน่
ใช่ไหมล่ะยิ่งเมียมาทำปูตรงปูตาย
ใช่ใช่ใช่ แล้วแล้วทำไงอ่ะ
ผัวก็มีอารมณ์มาเด้
เออ
ก็หันไปมองเออลูกหลับแล้วเนี่ย
เออ
ฮะแม่มึง
ทำทำไงทำไง
<laughs> ทำงานกันหน่อย
นั่นแน่
ลูกหลับแล้วก็ต้องมีจัดสักนิดนึงไอ้เนี่ย
อ่า แล้วเป็นไง
ก็แต่การเนี่ยปฏิบัติกันสองคนโอ้เมียพลิกไปพลิกมาหันไปหันมาพลาดจะสิ
พลาดยังไง
ก็ขาพ่อเนี่ย ไปเหยียบโดนแขนลูกคนเล็กเข้า
โอ้โห
ลูกคนเล็กตกใจก็ร้องเลยร้อง แล้วก็เงียบเลย
ร้องเรียบเลย
อ้า
อ๋อกลัวพ่อตีอะสิ
ไม่ใช่กลัวพ่อตี
ทำไม
พอร้อง พี่คนโตอุดปากเลยแล้วก็บอกกับน้อง
บอกว่า
จะร้องทำไมเดี๋ยวก็อดดูทั้งคู่หรอก
เดี๋ยวบอกหลับแล้วอ่ะ
หลับที่ไหนอ่ะคนโตจ้องอยู่ในตาโป้ดเลย
อ่า ก็ว่ากันไปก็ว่ากันไป
หากันพอแล้วพี่หยองเดี๋ยวพักดื่มเจนี่ฟูสักครู่
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันในช่วงแจกซ่าฮาเฮ
แกซ่าฮาเฮ
ไหนไหนครับ
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
รู้จังหวะอะไรวะ
งงไม่ใช่งงไม่ได้มาเนี่ยเขาเปลี่ยนจังหวะใหม่แล้ว
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
กำนำสไตล์
โอ้
อ่านะครับช่วงนี้กลับมาสู่ช่วงแจกซ่าฮาเฮ เอาละครับก็ซ้ำย้ำเตือนกันเป็นประจำนะครับท่านใดโทรมาเล่นเกมกับพวกเราแล้วได้ของรางวัลภายในอาทิตย์นี้ขอสงวนสิทธิ์ให้โทรมาอาทิตย์หน้านะครับแต่
แต่ถ้าโทรยังไม่ได้อะไรเลย
วัน ก็โทรมาได้ใหม่พรุ่งนี้
โทรได้ทุกวัน
ครับแต่ขอเพียงว่าสายละหนึ่งครั้งต่อหนึ่งวันนะฮะเราอยากให้ได้ทุกคนนะครับ
ได้แล้วหยุดหนึ่งอาทิตย์
ครับผมอ่ะเดี๋ยวไปชมกติกาและของรางวัลกันก่อนเลยครับ
เจริญพร
กติกาแจกซ่าฮาเฮ เราจะมีแผ่นป้ายทั้งหมด สิบ แผ่นป้าย ภายใน สิบ แผ่นป้ายนี้จะมีเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ ห้า กล่อง กล่องเล็กอีก ห้า กล่อง เราจะทำการคล้าแผ่นป้ายทั้งหมด แล้วเลือกมาเพียง สาม แผ่นป้าย จากนั้นพิธีกรจะเปิดเฉลยให้ หนึ่ง แผ่นป้าย แล้วให้คุณผู้ชมทายต่ออีก สอง แผ่นป้าย ว่าหลังแผ่นป้ายนั้นจะเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องเล็ก หรือเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่หากตอบถูกทั้งหมด คุณผู้ชมจะมีสิทธิ์เปิดป้ายรางวัลหนึ่งครั้ง และแผ่นป้ายรางวัลทั้ง ห้า ใบ มีรางวัลดังนี้ค่ะ กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงตรานาโนคอฟฟี่ สอง กล่อง มูลค่า สี่ร้อยห้าสิบ บาท เสื้อที่ระลึกจากทางรายการ คุณผู้ชมสามารถเลือกได้ ระหว่างเสื้อแจ็คเก็ตจากเจนี่ฟู้ดหรือเสื้อจากสโมสรเจนี่ฟู้ดสมุทรสงคราม เอฟ ซี เงินสด หนึ่งพัน บาท เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ดกล่องเล็ก มูลค่า สองพันสองร้อย บาท และถ้าหากเปิดพบป้ายนายพลคนขอนแก่น รับไปเลยเงินสดจำนวน สองพัน บาท เริ่มโทรเข้ามาตอนนี้เลยนะคะ ศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปด ถึง เก้า
เอาละครับรับทราบกติกาและของรางวัลช่วงนี้แล้วแต่ดวงพี่หยอง
โทรเข้ามาได้เลยนะครับที่ ศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปดถึงเก้า
ครับผม
เราจะแจกหน้าบัตรนี้อ้าว
ครับแล้วแต่ดวงใครดวงเยอะก็ซื้อซีมามาทากัน
โอ้ยนั่นมันเกลื่อน
อ๋อมันเกลื่อน
มาแล้วสายแรก
มาแล้วสวัสดีครับ
ครับ
คุณอะไรครับเนี่ย
พิทยาครับ
ชื่ออะไรนะ
พิทยาครับ
พิติยะ
พิทยาพิทยา
คิติยา
พิทยา
วิทยา
วิทยา
ครับ
ครับจากจังหวัดอะไรครับเนี่ย
เพชรบุรีครับ
เพชร
เพชรบุรีคนเพชรบุรีชมทั้งช่องอะไรเนี่ย
ช่องพอใจครับ
พอใจชาแนลจานดำเนาะ
พอใจ ชัดดี
เอาละขนเพชรลีอ่ะเปิดป้ายเลยป้ายแรกครับเอาละครับ เป็นเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับป้ายต่อไปเป็นเจนี่ฟูดกล่องใหญ่หรือเจนี่ฟูดกล่องเล็กครับ
กล่องเล็กหรือกล่องใหญ่
กล่องเล็กใช่ไหม
กล่องเล็ก
อ่ะเปิดเลยพี่หยองกล่องเล็กกล่องเล็กกล่องเล็กเอาละครับเป็นเจนี่ฟูดกล่องเล็กป้ายต่อไปเป็นเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
ขอให้เล็ก อ้าวเล็ก
กล่องเล็กครับ
เล็กอีกนะฮะเล็กเล็กเล็กไปเล็กเล็กเล็กอ้าว้
กล่องเล็กอ่ะเร็วเลยกล่องเล็กเปิดเลยขอให้เล็กขอให้เล็กขอโอ ยสายแรกเอาละครับเปิดป้ายรางวัลเรามีเจนี่ฟูดหนึ่งถึงห้าป้ายไหนครับ
สายแรก เจนี่ฟูดได้เอ่ย
เจนี่ฟูดไหนดี
เจนี่ฟูดหนึ่งเจนี่ฟูดสองเจนี่ฟูดสามเจนี่ฟูดสี่เจนี่ฟูดห้า
หนึ่งครับ
หนึ่งนะ
ห้าเปิดเลยลุ้นเลย
อยากเจอนายพลไหม
ถ้าเจอในผลรับไปสองพันบาท
อ่านายพลนายพลนายพลออกมาเลยโอ้ย เป็นกาแฟปรุงสำเร็จรูปนาโนคอฟฟี่มูลค่า สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ฝากเบอร์ไว้ที่ทีมงานเลยนะครับ
เดี๋ยวจัดส่งไปให้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับเอาละครับ อ่ะสายต่อไปโทรเข้ามาเลยพี่หยองเปลี่ยนป้ายเลยอ้าว
ท่าน ท่านแรกก็ได้เลยท่านแรกก็ได้เลยโอ้ยลืมเปลี่ยนป้าย
หกเก้าสองสองแปดหนึ่งแปดถึงเก้านะครับโทรมาได้เลยนะครับช่วงนี้เราอยากแจกนะฮะ เอาละครับสวัสดีครับ
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เบาเสียงทีวีหน่อยนะจ๊ะ
ฟังจากโทรศัพท์อย่างเดียวครับ
คุณอะไรครับเนี่ย
พรทิพย์ค่ะ
พรทิพย์จากจังหวัดอะไรครับ
อยุธยาค่ะ
อายุเรีย
อยุธยาชมทางช่องอะไรครับ
ช่องจานดำอะค่ะ
จานดำช่องพอใจเบาใจเพลินใจ
พอใจค่ะ
พอใจครับผมก็พอใจที่คุณโทรมาเล่นเกมอ่ะ
พอใจโอเค โอเค
เปิดเลยป้ายแรกนะครับอ้าว
เป็นเจนี่ฟูดกล่องใหญ่
ครับป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องใหญ่หรือเจนี่ฟูดกล่องเล็กครับ
กล่อง กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กอ่ะขอให้เล็กขอให้เล็ก
ขอให้เล็กขอให้เล็ก ขอให้เล็ก
อ้าวเล็กไหมโอ้โห เป็นเจนี่ฟูดเล็กจริงๆนะฮะกล่องเล็กอ่ะป้ายต่อไปเจนี่ฟูดอ่ะเจนี่ฟูดกล่องใหญ่หรือเจนี่ฟูดกล่องเล็ก
แผ่นสุดท้าย
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กขอให้เล็กขอให้เล็กขอให้เล็กเอาละครับเป็นเจนี่ฟูดกล่องเล็กนะครับของรางวัลของเราเจนี่ฟูดเจนี่ฟูด
เล็กเล็กขอให้เล็กขอให้เล็ก เล็ก แล้วแต่ดวง เจนี่ฟูดสองเจนี่ฟูดสามเจนี่ฟูดสี่เจนี่ฟูดห้า
อ่ะ
เลือกแผ่นป้ายใดครับ
เบอร์สามค่ะ
สามนะ
สาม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 อ่าสามเปิดเลยสามสามโอ้ยเป็นนายพลคนขอนแก่นนะครับ
สามอยู่นี่ สาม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 
สองพัน บาทโชคดีมากเลยคุณ
อ่า
ฝากเบอร์ไว้นะฮะเดี๋ยวเราส่งไปให้นะครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ สายต่อไปมาเลยนะครับเอาละครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับเนี่ย
เบญจพรค่ะ
เบญจพรจากจังหวัดอะไรครับ
ขอนแก่นจ้า
คนขอนแก่นชมทั้งช่องไหนล่ะบัดนี้
พอ
อันช่องพ่อใจนะจ้า
พอใจซะแนวเนาะชัด
พอใจโอ้พอใจ
ชัดแจ๋วดีเนาะ
จ้า
เอาละคนขอนแก่นคนบ้านในพลได้เปิดเลย
ป้ายแรกเลย
เอาละครับอ่าป้ายแรกเป็นเจนิฟูดกล่องเล็กครับป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่จ้ะ
กล่องใหญ่ขอให้ใหญ่
กล่องใหญ่ขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่ใหญ่เล็ก
ขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่ เอาแล้วเป็นเจนี่ฟูดกล่องเล็กไม่ได้จริงๆนะครับพรุ่งนี้โทรมาใหม่สวัสดีครับโอ้ยคนขอนแก่นเอาละครับสายต่อไปโทรเข้ามาได้เลยนะครับเราพร้อมที่จะแจกนะของรางวัลเรานี่มีแบบเป็นสิบ สิบรถคันล้อแหละสิบคันล้อ <laughs> อ่ะสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับเนี่ย
ชื่อสมหมายค่ะ
สมหมายจากจังหวัดอะไรครับ
จันทวีค่ะ
จันทบุรี
จันทบุรีนะครับชมทางช่องอะไรคุณสมหมาย
พอใจค่ะ
พอใจชาแนลนะเอาละครับป้ายแรกเปิดเลยครับ
พอใจ พอใจเยอะมาก
เอาละครับป้ายแรกเป็นเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องใหญ่หรือเจนี่ฟูดกล่องเล็กครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
กล่องใหญ่ขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่เล็กครับ
กล่องใหญ่นะคุณสมหมาย ขอให้ใหญ่ขอโอ้โห เป็นเจนี่ฟูดกล่องเล็กครับอ่าแล้วช่วงนี้พักก่อนพี่หยองพักดื่มเจนี่ฟูดช่วงหน้ามาแจกกันใหม่
ใช่ใช่
อ่ะเดี๋ยวกลับมาแจกซ่าให้ช่วงหน้าครับ
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เดี๋ยวแจกไม่ทัน กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายของรายการนะครับช่วงนี้ช่วงแจกซ่า
อาเฮ้ โอ้ยมาเลยพี่หยองมาแล้ว
โอ้โหเวลาเหลือน้อยต้องรีบแจกแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับชื่อจริงครับ
ชื่อวลินครับจากจังหวัดสุรินทร์ครับ
จังหวัดสุรินทร์คุณคุณเกวลิน
วลินครับ
คุณวลินจากจังหวัดสุรินทร์นะครับโอเคครับ
วลินจากจังหวัดสุรินทร์ แล้วก็ชมทางช่องไหนถาม
ช่องไหนครับ
ช่องพอใจครับ
พอพอใจ
พอใจโอ้ แม่ส่วนใจยืมเปิดป้ายแรกเปิดนะครับ
เอาละครับ
คุณวลินนะครับ แผ่นป้ายแรกเป็นเจนี่ฟูดกล่องเล็กต่อไปเจนี่ฟูดกล่องใหญ่หรือเจนี่ฟูดกล่องเล็กครับเร็วเลยครับ
กองใหญ่ครับ
กล่องใหญ่เปิดเลยครับ
กองใหญ่กองใหญ่อ้า
เป็นกล่องเล็ก
วโอ้โห
โอ้โหผิดนะครับพรุ่งนี้โทรมาใหม่นะครับพรุ่งนี้โทรมาใหม่นะครับสายต่อไปเลยครับเราอยากแจกเยอะๆนะครับ รับสายต่อไปเลยนะครับ มันแล้วแต่ดวงนะครับเรื่องราววันนี้นะฮะเราก็จะสับกันไปสับกันมาเราไม่รู้อันไหนใหญ่อันไหนเล็กนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรจากจังหวัดไหนชื่อจริงครับ
บุญเลิศพุ่มอินทร์จากชลบุรีครับ
คุณบุญเลิศพุ่มอินนะครับอ่า
ชมชมช่องอะไรชมช่องอะไรครับ
เอ่อจานดำครับ
จันดา
ช่องอะไรฮะพอใจเบาใจ
อ่า เอาพอเพลินใจครับ
เพลินใจอ่าเพลินใจเปิดเลยขอให้เพลิดเพลิน
เพลินใจเอาเพลินใจโอเคโอเคโอเค อ้าว อ้าว คุณบุญเลิศครับป้ายแรกเป็นเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องใหญ่หรือเจนิฟูดกล่องเล็กครับ
อ่ากล่องใหญ่ครับ
ใหญ่ใหญ่เปิดขอใหญ่ขอใหญ่
กล่องใหญ่กล่องใหญ่ขอให้ใหญ่เอาละ
ใหญ่ครับ
เหลืออีกป้ายหนึ่ง
อีกแผ่นป้ายหนึ่งครับเป็นเจนิฟูดกล่องใหญ่หรือเจนิฟูดกล่องเล็กครับ
กล่องเล็กครับ
กล่องเล็กขอให้เล็กขอให้เล็กขอให้เล็กเฮ้ยโอ้
กล่องเล็กขอเล็กขอเล็ก ใหญ่ครับโอ้
ย
สับมาใหญ่หมดเลยเที่ยวนี้นะครับพรุ่งนี้โทรใหม่นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับ
ผมจินเชียงรายค่ะ
อ้าวคุณสมจินอีกแล้วนะครับ
สมจินสมจินสมจินอ่าสมจินชมช่องไหนสมจินครับ
อ่า
พอใจค่ะ
พอใจนะฮะป้ายแรกเปิดเลยพอใจเปิด
พอใจ อ่า อ้าว
อ่า เป็นเจนิฟูดกล่องเล็กฮะ ป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องใหญ่หรือเจนิฟูดกล่องเล็กครับ
ของใหญ่ค่ะ
เปิดเลยครับ
ของใหญ่ของใหญ่ของใหญ่เปิดใหญ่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 ปุ๊บโอ้โห
ขอใหญ่ เล็กครับอ้าวคุณสมจินครับพรุ่งนี้โทรใหม่นะครับสายต่อไปเลยครับอยากแจกครับอยากให้หมดครับ รางวัลเหลือเยอะนะครับ ยังไม่มีสายนะครับยังไม่มีสายนะครับมันแล้วแต่ดวงนะครับแล้วแต่ดวงสับไปสับมาแล้วแต่ท่านจะโทรเข้ามาติดช่วงเวลาไหนท่านจะโชคดีหรือไม่นะครับ
ครับแต่มาแล้ว
อ่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับ
พี่เอกครับ
เอกจากจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดปทุมครับผม
จังหวัดปทุมชมทางจานไหนครับช่องไหนครับ
ครับ
ช่องอะไรครับช่องอะไรชมอยู่อ่ะ
ช่องยี่สิบสี่ครับผม
ยี่สิบสี่พอใจหรือเบาใจเพลินใจ
ไม่รู้จำไม่ได้เปิดแผ่นแรก
ยี่สิบสี่ครับผมยี่สิบสี่ครับผม
เอายี่สิบสี่โอเคยี่สิบสี่อ่ะ
อายุที่อ่ะ อ่าคุณเอกครับผมเปิดกล่องอ่าป้ายแรกเป็นเจนิฟูดกล่องใหญ่นะต่อไปเป็นเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่
ครับผมครับผม เอากองใหญ่ครับผม
ขอใหญ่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 เอาละครับ
กล่องใหญ่แล้วครับ ใหญ่ครับ ป้ายสุดท้ายครับเจนิฟูดกล่องใหญ่หรือเจนิฟูดกล่องเล็กครับ
เร็วครับ
เร็วครับ
เอากล่องเล็กครับผม
เล็ก
กล่องเล็กกล่องเล็กขอให้เล็กขอให้เล็กขอให้เล็กโอ้โห
ขอให้เล็ก ใหญ่ครับโอ้ย
โอ้โห
เอ๊ะทำไมมีแต่กล่องใหญ่ ยังมีเวลาครับยังมีเวลาครับยังมีเวลาโทรมาได้ครับ มีเวลาอยู่นะครับมีเวลาอยู่นะครับ one two three four five six อ่าถ้าจะ
มายัง
ถ้าจะถ้าจะเล่นเกมโทรเลยนะครับโทรเลยครับ
อ่า
อ๋อวางสายด้วย
อ๋อวางสายด้วยนะครับอ๋อเมื่อกี้ยังไม่ได้วางสาย
วางสายด้วยนะครับ
ครับผมอ่าโทรเข้ามาสายต่อไปมาเลยนะครับ
โอ้ สายต่อไปมาเลยนะครับ
เราอยากแจกจริงๆนะครับ
มีเวลานี่มีเวลาเหลือนิดหน่อยนะครับ
อ่า อ่า อ่าแต่ละอ่ามาแล้วพี่หยอง
ถ้าจะอ่าอ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับ
เด็กชายกิตนุคองเวียง
อะไรนะฮะ
เด็กชายกิตนุคองเวียงครับ
เด็กชายพิษณุเอ่อจากจังหวัดอะไรฮะเบาเบาเบาเสียงทีวีด้วย
มหาสารคามครับ
มหาสารคาม
มหาสารคาม
เบาเสียงทีวีได้ละ
อ่าชมช่องใดชมช่องใดอยู่อ่ะ ช่องอะไรที่ชมอยู่อ่ะ พอใจหรือเบาใจ
พอใจครับ
อ่าพอใจคนสารคามอ้าว
พอใจ พอใจเปิด ป้ายแรกเป็นเจนี่ฟูดกล่องเล็กต่อไปเจนี่ฟูดกล่องใหญ่หรือเจนี่ฟูดกล่องเล็กครับ
กล่องใหญ่ครับ
ใหญ่เปิดเลยครับ
กล่องใหญ่ครับขอให้ใหญ่นะลูกนะเอาละกล่องใหญ่ครับ
ใหญ่ครับ ถูกต้อง ป้ายสุดท้ายเจนี่ฟูดกล่องใหญ่หรือเจนี่ฟูดกล่องเล็กครับ
กล่องเล็กครับ
เล็กเปิด
กล่องเล็กกล่องเล็กขอให้เล็กนะลูกขอให้เล็กโอ้โห
เล็กเล็กเล็กเลยใหญ่ครับ เอ๊ะทำไมเที่ยวหลังมีแต่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย โอ้ ยังพอมีเวลานะครับยังพอมีเวลานะครับสำหรับท่านที่จะเล่นเกมกับเราโทรเข้ามานะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผม
ชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับ
อ่าเชิดโพธารามครับ
เชิดโพธารามอีกแล้วเหรอครับ
โอ้ยคุณเชิดชื่อจริงชื่ออะไรคุณเชิด
ชื่อเชิด
คุณเชิดครับ คุณเชิด
คุณเชิด ปิดทีวี
เอาทีวีนะคุณเชิด
ชื่อตามบัตรประจำประชาชนชื่อเชิดนามทองอินครับ
อ๋อ
ชมช่องอะไรคุณเชิด
อ๋อผมมีดาวทั้งสี่ดวงแหละครับ
ดาวทั้งสี่ดวงโอ้โหนี่สุดยอดเลย
ดาวดาวเหลืองดาวอะไรมีหมดเลยครับ
เอาโอเคโอเค
โอเค อ้าว
ป้ายแรกเป็นเจนี่ฟูดกล่องใหญ่คุณเชิด
ครับ
ป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
ขอกล่องเล็กแล้วกันครับ
เร็ว กล่องเล็กเอาเลย
กล่องเล็กอ่ะของเล็กขอยเล็กโอ้
ใหญ่ครับโอเคครับแม่น่าเสียดายนะครับวันนี้อยากแจกเยอะๆแต่เสียเสียดายจริงๆวันนี้ท่านก็โทรกันมามากมายเหลือเกินเวลาหมดพอดีเลยนะครับ
ย หมดแล้วเหรอเนี่ย
นี่หมดเวลานะครับนี่
โอ้โห
นี่หนึ่งพันบาทอยู่นี่นะครับเฉลยป้าย
นี่
เจนี่ฟูด
เป็นเจนี่ฟูดกล่องเล็ก สองพันสองร้อย บาท
อ่านั่น
นี่ครับ
เสื้อจากสโมสรเจนี่ฟูดสมุทรสงครามนะครับ
สงคราม
แม่ท่านผู้ชมครับพรุ่งนี้พบกันใหม่
หมดเวลาเวลาหมดแล้ว
ตอนนี้เวลาหมดหมดเวลาผมหยองลูกหยีครับ
ผมเชษฐ์เชิญยิ้มนะครับ
พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ